ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอเอาเรื่องยังไงบรูซเผยป๋าอวยพรให้โชคดีขัดตาทัพผีในช่วงนี้โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งบรูซ ฟาน นิสเตลรอยนะฮะผู้จัดการทีมชั่วคราวของฝั่งแมนยูเองนั้นเปิดเผยได้พูดคุยกับทางด้านของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่อวยพรให้เขาโชคดีกับการทำหน้าที่ในช่วงนี้โดยทางด้านของฟาน นิสเตลรอยเองเพิ่งจะผ่านการคุมทีมขัดตาทัพช่วงนัดแรกในเกมคาราบาวคัพที่แมนยูเองนั้นเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป 5-2 เมื่อวันพุธที่ผ่านมา หลังจากที่สโมสรปลดเทนฮากออกจากตำแหน่งในครั้งนี้โดยดีกองหน้าปีศาจแดงเปิดเผยบอกว่าได้พูดคุยกับทางด้านของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันผู้จัดการทีมระดับตำนานของสโมสรที่เคยร่วมงานกันมาแล้วหลายปีซึ่งบรมกุนซือชาวสกอตรายนี้ก็อวยพรให้เขาโชคดีกับการทำหน้าที่สำคัญตอนนี้ผมได้พูดคุยกับเขาไปแล้วเขาอวยพรให้ผมโชคดีนะเราคุยกันสั้นๆเกี่ยวกับสถานการณ์ของผมเช่นเดียวกับเรื่องของทีมแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยเขาก็มาอวยพรให้กับผมโชคดีในการแข่งขันมันดีเยี่ยมเสมอที่ได้คุยกับเขาฟาน นิสเตลรอยก็ได้กล่าวทิ้งท้ายโดยกุนซือชาวดัชเองจะต้องทำหน้าที่ในการคุมทีมข้างสนามไปอีก 3 นัดทีมที่จะพบกับทางด้านของเชลซีนัดเหย้าในพรีเมียร์ลีก PAOK นัดเหย้าในยูโรปาลีกและก็เลสเตอร์ซิตี้นัดเหย้าในพรีเมียร์ลีกก่อนที่โรเบน อโมริมเองนั้นว่าที่กุนซือคนใหม่จะเริ่มงานในช่วงเบรกทีมชาติในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะเฮียรุตบอกว่าป๋าอวยพรให้เขาโชคดีนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ผีว่ายังไงเมื่อแฟรงก์เฟิร์ตวาง 50-60 ล้านยูโรค่าตัวของมัชมุดนะ โดยการนี้ผียังสนใจอยู่หรือไม่เมื่อสื่อเยอรมนีเปิดเผยแฟรงก์เฟิร์ตวางราคาขายโอมานมัชมุชนะฮะไว้อยู่ที่ประมาณ 50-60 ล้านยูโรโดยกองหน้าทีมชาติอียิปต์นั้นกลายเป็นกำลังสำคัญให้กับทางด้านของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตลงสนามไปแล้วมากถึง 13 เกมพร้อมผลงานยอดเยี่ยมทำได้ถึง 11 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ในช่วงซีซั่นนี้ โดยล่าสุดนั้นก็สกายสปอร์ตเยอรมนีเปิดเผยบอกว่าอินทรีแดงดำไม่ปิดโอกาสในการปล่อยตัวกองหน้าในวัย 25 ปีรายนี้โดยวางราคาไว้ที่ประมาณ 50-60 ล้านยูโรและก็ถือว่าเป็นจำนวนที่จะทำให้แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยทำกำไรมหาศาลเพราะสโมสรดึงมัชมูดมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวเมื่อ 2023 แต่ว่านักเตะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนตอนนี้ได้รับการจับตามองจากหลายสโมสรในครั้งนี้โดยหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งถูกโยงกับทางด้านของมัชมูดแบบต่อเนื่องนอกจากนั้นในรายการของรายงานข่าวได้เปิดเผยว่านักเตะอียิปต์นั้นพร้อมที่จะย้ายไปเล่นในเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะด้วยสัญญาที่มีไปจนถึงช่วงกลางปี 2027 ทำให้แฟรงก์เฟิร์ตนั้นยังได้เปรียบนะฮะในการต่อรองในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะราคาดีไม่ใช่น้อยแต่ว่าทางด้านของอาโมริมจะเอาหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอาโมริมขอแมนยูอย่าเพิ่งประกาศแต่งตั้งจะได้ไหม อะไรยังไงบริเวณอาโมริมได้ขอให้แมนเชสเตอร์นะฮะอย่าเพิ่งประกาศข้อตกลงฐานะกุนซือคนใหม่เพราะว่าไม่ต้องการที่จะสร้างประเด็นในเกมก่อนที่วันศุกร์นี้โดยสื่อทั่วยุโรปรายงานตรงกันเลยนะว่าอาโมริมเนี่ยเตรียมที่จะย้ายไปทำงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดช่วงโปรแกรมทีมชาติเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่ทุกฝ่ายเนี่ยผ่านข้อตกลงในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยก่อนหน้านี้ทางด้านของรอลลี่วินเรชนะฮะจากทางด้านของ The Atlantic เปิดเผยบอกว่าทางด้านของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นผ่านข้อตกลงนี้กับทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนและก็ตัวแทนของอาโมริมในการดึงกุนซือชาวโปรตุเกสมาทำหน้าที่เทรนเนอร์คนใหม่กระนั้นระยะเวลาการทำงานเริ่มต้นในช่วงพักของโปรแกรมทีมชาติในช่วงเดือนนี้และก็เกมแรกอย่างเป็นทางการของอโมริมนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงนัดดวลกับทางด้านของอีฟสวิททาวน์วันที่ 14 พฤศจิกายนหลังจากนั้นสปอร์ตนะฮะเปิดเผยเดิมทีปีศาจแดงนั้นมีแผนประกาศข้อตกลงตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแล้วแต่ดันถูกอโมริมขอร้องให้เลื่อนออกไปก่อนเพราะยังไม่อยากจะให้กระทบกับการลงสนามในเกมลีกโปรตุเกสในช่วงวันศุกร์นี้อโมริมเองกำลังจะพาสปอร์ติ้งริชบอนปะทะเอสเตราโดยหลังจากนั้นจะเป็นการดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็บรากาซึ่งการรายงานก่อนหน้านี้จากทางด้านของฝั่งดีอาร์เอนติกยืนยันแล้วผีแดงพร้อมทำตามเงื่อนไขดังกล่าวเพื่อความสบายใจของอโมริมในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงคนนี้ของแท้เลยนะเมื่อดีโก้ดาโรดยันเองรูเบนอาโมริมเก่งจริงๆโดยการนี้ทางด้านของดีโก้ดาโรดนะฮะกองหลังของแมนยูเชื่อมั่นได้เลยนะว่ารูเบนอาโมริมโค้ชเพื่อนร่วมชาติเป็นคนเก่งหลังจากที่กำลังจะเป็นนายใหญ่คนใหม่ของผีแดงในเร็ววันนี้ โดยงานนี้ดิโก้ดาวโรดนะฮะฟูลแบ็กสารพัดประโยชน์ของแมนยูเนี่ยมั่นใจเลยว่าโรเบนอาโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสเป็นผู้จัดการทีมที่เก่งหลังเตรียมที่จะเข้ามากุมบังเหียนไปแสดงในเร็ววันนี้โดยอโมริมเองซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่ในการคุมทัพสิงโตลิสบอนนะฮะสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งใกล้ที่จะเข้ามาเป็นนายใหญ่คนใหม่ของแมนยูแทนที่เอริกเทนฮากที่โดนปลดออกจากตำแหน่งไปเมื่อช่วงสัปดาห์นี้โดยตอนนี้เหลือแค่การประกาศอย่างเป็นทางการจากทางด้านฝั่งของเรดเดวิลในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น โดยดาวโรดเองที่เพิ่งจะโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในเกมที่ไล่ต้อนกับเลสเตอร์ซิตี้ไป 5-2 ในเกมศึกคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งเป็นเกมแรกที่บรูซ ฟาน นิสเตลรอยทำหน้าที่การคุมทีม มั่นใจได้เลยนะว่าอาโมริมเป็นโค้ชที่เก่งจริงๆ โดยเขาเนี่ยหรือว่ารูเบน อาโมริมเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมที่เก่ง เราเองนั้นไม่รู้นะว่าเขาจะคุมทีมอีกเมื่อไหร่กันแน่ เมื่อได้เห็นข่าวลือเยอะแยะมากมาย ก็เหมือนกับที่ทุกคนได้เห็น เราต้องโฟกัสกับสิ่งที่เราทำในเวลานี้ ส่วนอนาคตจะเป็นยังไงนั้น เราก็พร้อมเสมอ ฟูลแบ็กทีมชาติโปรตุเกสได้กล่าวระบุปิดท้ายนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ดาโลยังฟันธงเลยบอกว่าเจ๋งจริง โอเคจริง แต่ต้องดูที่ผลงานนะฮะว่ามาแมนยูแล้วจะหมู่หรือจะจ่า เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเป็นที่เรียบร้อย เมื่อหน้าของฟาน นิสเตลรอยเองนั้นตัดสินใจแล้ว อนาคตกับหน้าของแมนยูหลังอโมริมจอดที่จะนั่งกุนซือถาวร โดยงานนี้เรียบร้อยนะฮะเมื่อบรูซ ฟาน นิสเตลรอยเองนั้นตัดสินใจแล้ว ว่าอนาคตของตนกับแมนยูหลังโรเบนจอเป็นกุนซือคนใหม่แบบถาวร โดยทางด้านของเฮียรุส ฟาน นิสเตลรอยผู้จัดการทีมชั่วคราวของฝั่งแมนยูให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะฮะหลังประเดิมนัดแรกในการคุมทีมแทนที่เอริก เทนฮากที่โดนปลดพาทีมเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป 5-2 เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกคาราบาวคัพ 2024 ในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามบรูซ ฟาน นิสเตลรอยนะฮะเตรียมที่จะหลีกทางให้กับทางด้านของโรเบน อาโมริมที่จะมาเป็นกุนซือถาวรเอริก เทนฮากหลังจากที่แมนยูเองนั้นบรรลุข้อตกลงกับสปอร์ติ้งริชบอนในการจ่ายค่าสัญญาจำนวน 10 ล้านยูโรหรือประมาณ 370 ล้านบาท และก็ค่าชดเชยตามเงื่อนไขต้องแจ้งล่วงหน้าประมาณ 30 วันก่อนจะออกจากหน้าของงานนะฮะอีก 1 ล้านยูโรหรือประมาณ 37 ล้านบาทในครั้งนี้ โดยนอกจากนี้แล้วทางด้านของโรเบน อาโมริมวัย 39 ปีรายนี้เตรียมจะหอบหิ้วทีมงานโค้ชผู้ช่วยโค้ชผู้รักษาประตูและก็นักวิทยาศาสตร์การกีฬามาร่วมงานนั้นในครั้งนี้กันที่แมนยูกันอีกด้วยทำให้สถานะของรุชเนี่ยที่เคยเป็นมือขวาของเชนฮากยังคงไม่มีความชัดเจนแต่รุชเองก็รู้พูดถึงการเข้ามาของโรเบน อาโมริมบอกว่าผมมาที่นี่ฐานะผู้ช่วยโค้ชช่วยสโมสรบทบาทนี้ผมจะช่วยทีมให้ได้นานที่สุดตราบที่สโมสรต้องการผมมาที่นี่เพื่อจะช่วยเหลือรับใช้และก็มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับสโมสรในทุกความสามารถโดยมีผู้คนมากมายที่อยู่รอบตัว ผมที่ต้องการสิ่งที่เรียกว่าดีสุดสำหรับสโมสรและจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงสำหรับด้านของบรูซ ฟาน นิสเตลรอยนั้นคาดว่าจะได้คุมแมนยูต่อไปอีกประมาณ 3 นัดดังต่อไปนี้ 3 พฤศจิกายนที่แมนยูจะพบกับเชลซี 7 พฤศจิกายนในเกมยูโรปาลีกนัดที่ 4 แมนยูพบ PAOK และก็ 10 พฤศจิกายน แมนยูพบกับทางด้านของฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ส่วนนัดแรกของรูเบน อโมริมกับทางด้านของแมนยูนี้จะเป็นเกมหลังเบรกทีมชาติในช่วงเดือนพฤศจิกายนในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปเยือนอิปสวิชทาวน์ในวันที่ 24 พฤศจิกายนในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงฉันครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ